สวัสดีครับผม Mister Note Channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พามาอัปเดตบรรยากาศถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะฮะตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นคลองโอ่งอ่างที่เขาจะมีเรือ เรือคายักพายฟรีวันนี้รู้สึกว่าเงียบนะวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะที่ผมมาถ่ายนะเดี๋ยวลองมา อัปเดตตอนนี้เวลาหกโมงวันศุกร์นะเวลาหกโมงแล้วที่ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สามยอดจะอยู่ตรงนู้นถ้าเกิดว่าใครเคยมาหรือว่ายังไม่เคยมานะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานี สามยอดนะฮะสถานีใต้ดินสามยอดนะแล้วก็เดินต่อมานิดนึงก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างแล้ว คลองโอ่งอ่างนะครับผมถนนคนเดินทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะ บางช่วงเวลาเขาก็จะมีกิจกรรมนะเกี่ยวกับ คลองโอ่งอ่างไม่รู้ว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรแต่ว่าผมมาถึงไวหรือว่ากิจกรรมไม่มีก็ไม่รู้นะตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่เป็นทางเข้าทั้งฝั่งรถไฟฟ้าสถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะฮะเดี๋ยวเราลองพาค่อยๆเดินดูบรรยากาศที่อยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะว่าเป็นยังไงบ้างนักท่องเที่ยวเยอะอยู่หรือเปล่านะตอนนี้ก็เพิ่งจะหกโมงนะ ไม่รู้ว่าช่วงหัวค่ำกลางคืนทุ่มหนึ่งจะเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าเราตรงไปเรื่อยๆนะฮะจากคลองโอ่งอ่างเดินตรงไปอย่างเดียวเลย เราจะผ่านสถานที่ ประมาณสอง สองสามสถานที่นะถ้าเดินตรงไปเรื่อยก็จะเป็น อ่าห้างเมกาพลาซ่าเป็นห้างเกี่ยวกับสะพานเหล็กห้างที่เขาขายเกี่ยวกับพวกของเล่นพวก toy อะไรพวกนี้นะที่เคยอยู่ตรงแถวนี้แต่ว่ามีการรื้อถอนออกไปนะเพื่อมาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือตรงนี้เนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านขวามือห้างเมกานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรือคายักที่เขาเอามาบริการให้พายฟรีแต่ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมีเลยฮะรู้สึกว่าเงียบๆเลยดูดิ มีแต่เรือจอดลอยลำอยู่ ปกติเวลานี้จะมีนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยมาพายมาพายกันเล่นแบบ เยอะเลยนะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเงียบๆนะหรือว่าผมมาไวก็ไม่รู้นะแต่เอาจริงๆแล้วเวลานี้ปกตินักท่องเที่ยวนี่เยอะแล้วไง นี่จะเป็นรูป street art ที่เอาไว้เป็น backdrop ให้คนมาถ่ายรูปเล่นนะ ตรงย่านคลองอ่างตรงนี้มันก็จะมีร้านที่เขาขายพวกของเล่นรถบังคับวิทยุบังคับเครื่องบินบังคับเรือบังคับอยู่แล้วนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น สะพานเหล็กอยู่แล้วนะ ของขายพวกของกินก็ยังมีอยู่ปกติ มีเครื่องดนตรีตัวนี้มาด้วยฮะมาเล่นแบบเปิดหมวก แต่ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ ตรงคลองอ่างเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีมาเล่นเปิดหมวก เยอะพอสมควรจะมีหลากหลายเครื่องดนตรีนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่อ่าคนละครึ่งตอนนี้ก็ นะมีโครงการร่วมคนละครึ่งของกินย่านคลองโอ่งอ่างเยอะนะฮะ ก็จะมีของกินมีกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรขายบ้างนิดหน่อยนะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นของกิน
พิซซ่าทอดกรอบไหมครับผม อร่อยนะครับ มีชีสทุกไส้ครับ วันนี้มีห้าไส้นะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เป็นขนมตัวนี้อะ
น้องพิซซ่าใบกลมๆครับผม
<laughs> ชีสยืด
ขอบคุณคร
<laughs> เดี๋ยวัเราลองเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเดินกลับใหม่ <laughs> ไม่รู้ว่าหัวค่ำจะเป็นไงคนจะเยอะเปล่าไม่รู้
บ ได้ครับยินดีครับ ช่วงค่ำๆครับวันเสาร์โคตรเยอะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ของกินก็จะมีแบบแนวสตรีทฟู้ดนะ นี่จะเป็นทอดมันกุ้ง แต่ว่ากำลังทอดอยู่นะกำลังเตรียมของเพราะว่าเรามาไวไง <laughs> เราพามาเดินดูบรรยากาศ จริงๆจุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ช่วงตอนนี้นะหกโมงกว่ามันเงียบอยู่ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าช่วงหัวค่ำเนี่ย จะมีคน นักท่องเที่ยวมาเยอะหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูช่วงหัวค่ำถ้าผมยังอยู่นะฮะ ขนมตัวนี้ก็ <coughs> ถือว่าขึ้นชื่อนะฮะ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยววันนี้ขอพาคนใน YouTube มาดูหน่อย เพราะเราเราเคยมาซื้อกิน <laughs> อันนี้ก็ร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยใช่ไหมฮะ โอ้ดีเลยครับ เนี่ยครับผมเป็นขนมตัวนี้นะ ขายดีมากนะ เพราะคนซื้อกันตลอด <laughs> นะได้ยินเสียงเป็นไวโอลินนะฮะ ก็คือเปิดหมวกอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะฮะ ก็จะมีรองเท้ากระเป๋าแฟชั่นอะไรแบบนี้ขายอยู่บ้างนะฮะ อันนี้จะเป็นแนวไวโอลินเปิดหมวก เนี่ย เขาอ่างนี่จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับดนตรีเปิดหมวกเหมือนกันนะ ก็คือ มีหลายจุดเลยที่คนเขามายืนเล่นนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนที่ เล่นดนตรีแนวเปิดหมวกเนี่ย ผมเห็นว่าตาม ตามกฎหมายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องแบบมีใบอนุญาตนะ <laughs> มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเราเล่นดนตรีเปิดหมวกคือเล่นได้เลยใช่ไหมแต่ว่า เดี๋ยวนี้เล่นดนตรีเปิดหมวกอาจจะต้องมีใบอนุญาต ดูแล้วแบบ เงียบๆเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยคึกคักเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ขาย นะ เป็นถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง เป็น gift shop นี่สมัยเก่าเหมือนทามากอตเลยฮะ เหมือนทามากอตเลย <laughs> นะ gift shop เล็กๆน่ารักๆนะ ผู้หญิงคนไหนชอบก็ลองแวะเดินผ่านมาซื้อได้นะ เป็น gift shop แบบเล็กๆย่อยๆเอาไว้แบบ สำหรับผู้หญิงนะที่ชอบนะฮะ ก็ลองเดินมาฝั่งนี้ดูนะ เดี๋ยวเราลองพาเดินดูข้างหน้านะฮะ ร้านน้ำนะฮะ ราคาของถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างก็สามสิบห้าบาทปกตินะ ถือว่าเป็นราคาการท่องเที่ยวปกติ ร้านน้ำนะ น้ำปั่นน้ำไม่ปั่นนี้น้ำมะพร้าวนะฮะ แก้วละสามห้าสี่สิบบาท ลูกชิ้นครับผม
ยำไหมคะ
ครับ อันนี้ก็จะไปเปิดหมวก เปิดหมวกครับ เปิดหมวก <laughs> ออกแนวสากลฝรั่งนะฮะ ที่เราขึ้นจากตรงนี้มานะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้างเมกาสะพานเหล็ก เป็นห้างที่ขายของเล่น อันดับหนึ่งของกรุงเทพเหมือนกันนะ เป็นห้างแบบติดแอร์นะฮะคลองโอ่งอ่างก็ถ้าตรงมาผมตรงมาจากตรงนู้นก็จะเป็นเยาวราช ผ่านเยาวราชผ่านสำเพ็งนะ จุดนี้สะพานนี้ก็จะมีคนถ่ายรูปช่วงกลางคืนเยอะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองเดินตรงไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเดินตรงไปเรื่อยก็จะเป็น สวนลอยฟ้า อ่า เป็นสวนลอยฟ้า ไม่รู้ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวไงเราลอง พาอัปเดตบรรยากาศให้ดูนะฮะ ของหว่างนี้ก็จะมี backdrop หรือว่าจุดที่เขาชอบถ่ายรูปเนี่ย จะมีหลายจุดอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็นเข็มเปิดหมวก เข็มเปิดหมวกนะ ของขายก็จะเป็น gift shop งานมืองานเย็บนะฮะ จะมีงานที่เป็นแบบว่าแนว street art เนี่ยเยอะพอสมควร แต่เท่าเท่าที่เห็นในกล้องนะ รู้สึกว่า ณเวลานี้นะหกโมงกว่าเนี่ย คือนักท่องเที่ยวแทบไม่ค่อยมีนะฮะ ถ้าเป็นตอนเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีโควิดนี่โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่ เยอะมากนะฮะ ตอนที่โควิดยังไม่ได้หนาแน่นอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านที่เขาเรียกว่าเป็น อ่าเนี่ยฮะพาหุรัตน์ พาหุรัตน์จะอยู่ทางขวามือ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของย่านพาหุรัตน์นะในความรู้สึกผมนะฮะ เพราะว่าตลาดพาหุรัตน์ก็จะอยู่ข้างหน้านี่แหละฮะ ตรงเมื่อกี้เขาก็จะมีดนตรีมาเล่นบรรเลงแบบเป็นบรรยากาศนะฮะ ก็จะมีแล้วแต่แล้วแต่หน่วยงานนะว่าแต่ละสัปดาห์จะมีดนตรีแบบไหนมานะ เป็นหน่วยงานของตรงคลองโอ่งอ่างเนี่ย <laughs> ที่เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับการดูแล ตรงพื้นที่คลองโอ่งอ่างเนี่ย เดี๋ยวเราลองพาเดินไปเรื่อยๆจนถึงนู่นเลยฮะ ไอ้สวนลอยฟ้าอ่า จริงๆตรงเนี้ยเมื่อก่อนฝรั่งเยอะมากเลยมาเดินเล่นเดินเที่ยวผมไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ พระพาหุรัตน์นะฮะย่านเกี่ยวกับ คนอินเดียนะเสื้อผ้าแนวพารตะ แนวอินเดียก็จะอยู่ตรงนี้เยอะนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกเก่าอาคารเก่าพาณิชย์เก่านะฮะ คลองโอ่งอ่างก็ตรงนี้พาหุรัตน์ก็จะอยู่ทาง ขวามือนะเราเดินทะลุซอยก็เป็นพาหุรัตน์ล่ะ เขาจะขายสินค้าเป็นช่วงตอนเช้าเป็นหลักนะเช้ากลางวันตอนเย็นก็จะเริ่มเก็บร้านอาหารแนวอินเดียก็มีนะตรงนี้ ไม่มีลูกค้า <laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆลองพาเดินดูบรรยากาศ เดี๋ยวลองไปดูตรงนี้เลยกันนะเดินทะลุไปตรงสวนลอยฟ้าเลยฮะ ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่คลองโอ่งอ่าง เขากำลังทำการขยายเขตพื้นที่เพิ่มเลยนะคลองโอ่งอ่าง ไม่รู้ว่าจะเสร็จปีไหนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านแนวอาหาร อ่าอินเดียด้วยนะเป็นแนวพาราตะอะไรแบบนี้นะ ตรงพาหุรัดเนี่ยเป็นย่านแหล่งของคนอินเดียที่มาทำงานในประเทศไทยนะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแขกอาหรับ อาหรับน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนแขกเยอะ วันนี้ดูเหมือนว่าเงียบเหงาหน่อยเนาะเพราะปกติผมมานี่คนมาเที่ยวจะเยอะกว่านี้ไง ก็อย่างว่านะฮะเป็นช่วงที่ระวังโควิด
ค่ะ เชิญค่ะแม่กันก่อนนะคะเราอยู่กับยายกับป้ากันก่อนแล้วทานน้ำจับเลี้ยงไหมคะน้ำใบบัวบกไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมพาเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะเป็นเส้นทางที่ไปทางสวนลอยฟ้าเดี๋ยวจะตัดภาพไปเป็นตรงนั้นเลยเลยกันนะฮะ เราเดินตรงมาเรื่อยๆนะจนมาเจอถนนตรงนี้ฮะก็จะมีป้าย สวนสมเด็จ อ่าพระปกเกล้าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา เดินตรงจากคลองโอ่งอ่างทะลุมาได้เลยนะถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาก็จะเป็นถนน เลียบ ขนานไปกับคลองโอ่งอ่างแล้วก็เป็นพาหุรัดนะจะอยู่ทางด้านขวามือ สวนลอยฟ้าเนี่ยจะเปิดประมาณตีห้าแล้วก็ปิดประมาณสองทุ่มนะปิดไวหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าสวนลอยฟ้าสวนลอยฟ้าจะอยู่ตรงข้ามกับ อ่านี่ฮะสะพาน สะพานพุทธ <laughs> นึกไม่ออก สะพานพุทธก็คือเป็นปากคลองตลาดจะอยู่ตรงนี้ละปากคลองตลาดที่ขายดอกไม้เยอะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหัวค่ำนะฮะสวนลอยฟ้าเนี่ยทางเข้าเขาจะเปิดไฟตรงนี้เอาไว้ให้ คนเดินมาถ่ายรูปอันนี้ผมก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวผมตัดภาพตัดภาพไปเป็นตรงทางขึ้นสวนลอยฟ้าแล้วก็เป็นสวนลอยฟ้าข้างบนเลยเลยกันนะ อันนี้เป็นทางที่จะเดินขึ้นบนสวนลอยฟ้านะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นเราเลี้ยวขวาไปทางในสวนเนี่ยแล้วเดินทะลุไปก็จะเป็นสะพานพุทธปากคลองตลาด แต่ถ้าเราเดินขึ้นมาก็จะมาชมสวนลอยฟ้าที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่า หกโมงครึ่ง เดี๋ยวเราดูป้ายไว้สักหน่อยหนึ่ง <laughs> ถ่ายป้ายไว้สักหน่อยนะทางขึ้นสวนลอยฟ้าขึ้นมาข้างบนสวนลอยฟ้าเราก็จะมาเจอจุดชมวิวที่ ที่มันเป็นทางนั่งยาวเลยฮะ นั่งชมวิวแบบ แม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> เนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปตรง กลางสะพานแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ รู้สึกว่าวันนี้พระอาทิตย์เนี่ย จะไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ แล้วก็อันนี้ด้วยฮะ เมฆฝนไม่รู้กลางคืนดึกๆจะตกหรือเปล่า ส่วนใหญ่คนจะมานั่งชมวิวตรงสวนลอยฟ้าตรงนี้เยอะ มีทุกวันนะแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันน่าจะร้อนเขาจะเปิดประมาณตีห้า สวนลอยฟ้าเปิดประมาณตีห้านะปิดประมาณสองทุ่มฮะ บรรยากาศก็จะเป็น ตึกฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง สีลมสาทรแล้วก็เป็นตึกมหานครที่สูงที่สุดของกรุงเทพก็จะอยู่ตรงนั้นนะฝั่งสาทรและถ้าเลยเลยเลยตรงนี้ไปก็จะเป็นฝั่งเอเชียทีคนะฮะ จุดที่คนเขานั่งชมตึกกันก็จะเป็นแบบนี้ที่เราเดินมาเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศ <laughs> เสียงหวอหน่อยนะ บรรยากาศถ้าเกิดว่าหันมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งสะพานพุทธสะพานเหล็ก บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นฝั่งสะพานเหล็กสะพานพุทธนะฮะ สวนลอยฟ้าบรรยากาศที่คนเขามานั่งชมบรรยากาศช่วงเย็นกัน แต่ว่าบรรยากาศช่วงเช้าของสวนลอยฟ้าเนี่ยผมก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะฮะยังยังไม่เคยมาช่วงเช้ามาแต่ช่วงเย็นปากคลองตลาดก็จะอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วปากคลองตลาดที่ขายดอกไม้เยอะๆวิวก็จะเป็นแบบแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เป็น สะพาน ที่รถเขาวิ่งข้ามกันนะฝั่งธนไปฝั่งพระนคร ตรงนี้ก็เนี่ยบรรยากาศจะได้ประมาณนี้ฝั่งสะพานพุทธนะ หกโมงครึ่งเองเดี๋ยวเราค่อยๆเดินย้อนกลับดีกว่าเพราะว่าอันนี้เราพามาอัปเดตบรรยากาศประมาณนี้นะ ลืมบอกไปฮะว่าสวนลอยฟ้าถ้าเกิดว่าใครเอารถยนต์มาหรือว่ามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยมีที่จอดนะฮะจอดฟรีนะไม่เสียตังค์ทางรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะแล้วเราก็เดินเข้าไปได้เลยนะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากสวนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่คลองโอ่งอ่างเมื่อกี้เราเดินมาฝั่งนี้คลองโอ่งอ่างเดี๋ยวเราจะเดินฝั่งด้านนี้ ข้ามถนนไปแล้วก็เดินเข้าไปในซอยเหมือนเดิมนะเพราะว่าคลองโอ่งอ่างเนี่ยเดินได้สองฝั่ง เดินมาเรื่อยๆนะฮะก็จะเจอเกี่ยวกับสถานที่สำคัญของประเทศไทยอีกที่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะชื่อว่าพระพารับเสด็จรัชกาลที่รัชกาลที่ห้าโอ้โห วัดบพิตร พิมุข เชิงเลนโอ้โหเนี่ยพระพาสมัยก่อนที่เขาเอาไว้รับรับเสด็จรัชกาลที่ห้านะฮะ ตรงนี้ก็จะมีไว้ให้เราได้เข้าไปชมแต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่นะช่วงเวลาจะทุ่มแล้วน่าจะเปิดช่วงเวลาปกติถ้าเกิดว่าใครผ่านมานะตอนนี้หกโมงจะทุ่มแล้ว <laughs> ใครผ่านมาช่วงเวลาปกติก็ลองเข้าไป ชมข้างในดูนะฮะเป็นสถานที่เอาไว้รับ เสด็จรัชกาลที่ห้าเลยนะถือว่าเขาแก่มากนะอันนี้เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆนะจะก็เดินมาเรื่อยๆนะครับจากพระพาที่เอาไว้รับเสด็จรัชกาลรอที่ห้านะฮะ ก็จะเป็นคลองโอ่งอ่าง ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่เล็กๆอยู่นะ เป็นคาเฟ่เกี่ยวกับพวกน้ำชากาแฟ แล้วก็จะมี เป็นบาร์โต๊ะบาร์ให้นั่งถ่ายรูป สำหรับใครที่เป็นสายชอบถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราจอดรถเอาไว้แล้วเราก็เดินมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านสตรีทฟู้ดของคลองโอ่งอ่างนะ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะน้อยมากเลยนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เขาจะเปิดถนนคนเดินนะคลองโอ่งอ่างทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ พร้อมเดินพร้อมขายเลยก็ประมาณหกโมงเย็นจนถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มนะ แต่เอาจริงสองทุ่มนี่ก็รู้สึกว่าเงียบแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่สองทุ่มคนก็ยังพลุกพล่าน แต่ตรงนี้ก็สตรีทฟู้ดก็ยังถือว่ามีเยอะนะ ยังยังเปิดเยอะฝั่ง ฝั่งตรงนี้นะ แต่เป็นฝั่งนู้นก็อาจจะน้อยนะ จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะฮะ ริมคลองคลองโอ่งอ่างนะสำหรับร้านอาหารที่เราซื้อแล้วก็นั่งกินได้เลย เป็นแนวสตรีทฟู้ดนะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นการชมแบบริมคลองนะฮะ รู้สึกว่าบรรยากาศจะเงียบๆนะฮะนักท่องเที่ยวแต่ว่าร้านอาหารก็ยังมีเปิดบริการปกติ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานที่เชื่อมไประหว่างอ่าพาหุรัตน์นะฮะข้างหน้าตรงเนี้ยจะเป็นสะพานที่เราเดินผ่านเพื่อไป สวนลอยฟ้าเชื่อมไปพาหุรัตน์ ที่มีดนตรีเปิดหมวก สตรีทฟู้ดก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะ มีทั้งโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งกินนั่งดื่มกันถ้าเกิดว่าใครสั่งน้ำ สั่งอาหารนะฮะ วันนี้ก็ว่างๆนะฮะเลิกงานไวหน่อยวันนี้วันศุกร์ ก็เลยลองขี่มาพามาอัปเดตบรรยากาศให้ดูว่าคลองโอ่งอ่างเป็นแบบนี้เราซึ่งผมก็อยากลองมาดูบรรยากาศตอนนี้หน่อย ซึ่งมันต่างจากเมื่อก่อนนี้เยอะมากเลยนะ เงียบหน่อย <laughs> ช่วงนี้ เมื่อกี้เราก็เดินย้อนกลับมาตรงนี้ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศจะเงียบๆหน่อยนะโดยสรุปแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เราก็อยากรู้ว่าตอนนี้คลองโอ่งอ่างเป็นไงนะก็เลยลองขี่มาดูบรรยากาศแล้วก็ถ่ายอัปเดตเป็นบรรยากาศรีวิวให้ดูด้วยแล้วกันนะว่าคลองโอ่งอ่างนะตอนนี้เป็นไงบ้างนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่น้อยมากเลยวันนี้เป็นวันศุกร์นะที่มาถ่าย เขาเปิดบริการทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะตอนนี้หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์ พร้อมพร้อมเดินพร้อมขายแล้วก็ประมาณหกโมงจนถึงประมาณสองสามทุ่มประมาณนี้คิดว่าก็น่าจะเริ่มเก็บแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีไง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นบรรยากาศไว้ดูประมาณนี้นะ